คลิปนี้ตอบชัดนะครับแจกเงินเยียวยา 2,000 บาทนักศึกษานักเรียนกลุ่มไหนที่จะไม่ได้รับเงินบ้างมาดูกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางแฟนเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับก็ได้มีการโพสต์นะครับอย่างที่สตังเคยบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้เช็คสิทธิ์แล้วไม่ว่าจะเป็นเรียนอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนนะครับตรงลิงก์สีเหลืองนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นลิงก์ของโรงเรียนรัฐบาลส่วนลิงก์นี้เป็นลิงก์ของโรงเรียนเอกชนนะฮะสตังจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยกดเข้าไปเช็คได้นะครับซึ่งสตังก็สาธิตวิธีการเช็คไปแล้วเมื่อวัน2วันที่แล้วนะครับทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่าจะมีกลุ่มที่ไม่ได้เงินมีกลุ่มไหนบ้างกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นเตรียมอนุบาลก็คือก่อนอนุบาล1น้องๆคนไหนที่เป็นเด็กเล็กนะครับเข้าเรียนก่อนอนุบาล1เนี่ยตรงนี้จะไม่ได้รับเงิน 2,000 นะครับต่อมาน้องๆคนไหนที่จบม.6 แล้วตอนนี้นะฮะขีดเส้นใต้ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาตรีหรือปี1ปริญญาตรีอยู่นะครับตรงนี้จะไม่ได้รับเงิน 2,000 บาทแต่จะได้รับการช่วยเหลือในการลดค่าธรรมเนียมค่าการศึกษาต่างๆที่รัฐบาลเนี่ยช่วยให้ตามเรทต่างๆที่เขาประกาศไปแต่ไม่ได้รับเงิน 2,000 อีกหนึ่งกลุ่มที่จะตามให้ต่อคือทางกศน. น้องๆที่เรียนกศน.นะฮะตอนนี้เนี่ย ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยอยู่ขั้นตอนในการปรับมาตรการแล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็จะประสานไปยังต้นสังกัดเพื่อความคืบหน้าต่อไปนั่นหมายความว่ากศน.นะครับใครที่เรียนอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสได้แต่รอการประกาศหลักเกณฑ์ก่อนว่าจะได้หรือไม่ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวตรงนี้สตังตามให้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นคือที่ผ่านมาเนี่ยสตังได้บอกแล้วเนาะวิธีการเช็คสิทธิ์ต่างๆแล้วก็มีปัญหานะครับในเรื่องของเข้าไปเว็บไซต์แล้วปรากฏว่าเว็บไซต์มันเข้าไม่ได้เนี่ยที่สตังวงไว้นะครับว่าหน้าเว็บไม่พร้อมใช้งานตอนนี้เว็บมันยังล่มอยู่บางครั้งเพราะว่าเว็บเนี่ยมันมีคนเข้าไปเยอะมากมันทำงานไม่ทันนะครับแล้วก็ในกรณีที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะครับถ้าหากว่าลูกคุณนะฮะเรียนอยู่โรงเรียนรัฐบาลนะครับแล้วก็ขึ้นสถานะนี้ที่สตังกำลังวงกลมเนี่ยถือว่าตรงนี้ได้รับสิทธิ์แน่นอนส่วนใครนะครับที่ไม่พบบนเว็บไซต์หรือว่า search หาชื่อไม่เจออย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ข้อมูลยังอัปเดตไม่ครบนั่นหมายความว่าคุณอาจจะรายชื่อน้องเนี่ยอาจจะยังไม่ถูกอัปเดตนะครับซึ่งสตังก็ไปตามมาต่อว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่ยังอัปเดตไม่หมดนะครับอย่างแรกนี่ก็คือว่าเขาจะอิงจากข้อมูลณวันที่ 25 มิถุนายนปีนี้นะครับโดยจะจัดเก็บนะครับข้อมูลน้องๆรายบุคคลเลยหากว่าลูกของคุณมีการย้ายที่เรียนหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนก็คือเรียนที่ใหม่สมมติว่าก่อนวันที่ 25 มิถุนายนเนี่ยลูกของคุณเรียนโรงเรียนกอไก่นะฮะหลังจาก 25 ปั๊บย้ายไปเรียนโรงเรียนขอไข่ถ้าคุณนะครับจะค้นหารายชื่อลูกของคุณให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสประจำตัวนักเรียนของโรงเรียนเก่า ถึงจะมีชื่อขึ้น ถ้าคุณ ใช้รหัสประจำตัวนักเรียนของโรงเรียนใหม่จะยังไม่มีชื่อขึ้นเพราะเขาอัปเดตณวันที่ 25 มิถุนายนและลูกของคุณเพิ่งย้ายโรงเรียนหลังจาก 25 มิถุนายนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้รหัสนักเรียนของโรงเรียนเก่านะครับกรณีต่อมานะครับถ้าหากว่าใช้รหัสบัตรนักเรียนเก่าแล้วปรากฏว่าเจอชื่อมีสิทธิ์แล้วเงินล่ะจะต้องรับที่ไหนนะครับทางกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะให้สิทธิ์ไปทางสถานศึกษาใหม่เดี๋ยวจะมีการบริหารจัดการอีกครั้งถึงแม้ว่าจะใช้รหัสประจำตัวนักเรียนเก่าตรวจแล้วได้สิทธิ์ก็ตามแต่เงินเนี่ยเดี๋ยวจะส่งมาให้โรงเรียนใหม่หรือสถาบันการศึกษาที่น้องเรียนอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับในกรณีที่4นะครับถ้าน้องของคุณลูกของคุณอายุนะครับต่ำกว่า3ปีหรืออายุมากกว่า20ปีหลังจากวันที่15พฤษภาคมจะยังไม่แสดงชื่อรอบนี้ให้รอติดตามจากสพฐ.ต่อไปดังนั้นแล้วนะครับต้องเช็ควันที่15พฤษภาคมหลังจากนั้นถ้าลูกของคุณอายุต่ำกว่า3ปีหรือมากกว่า20ปียังไม่มีชื่อไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้เงินนะครับแต่รออัปเดตก่อนและต่อไปกรณีที่ว่าตรวจสอบพบว่าได้รับสิทธิ์นะครับแต่ว่าชื่อหรือนามสกุลไม่ถูกต้องเนี่ยคุณสามารถไปแก้ไขได้ที่สถานศึกษาที่น้องเรียนอยู่แต่สิทธิ์ไม่หายนะฮะสิทธิ์ยังคงอยู่เพียงแต่แก้ชื่อให้มันถูกต้องแก้นามสกุลให้มันถูกต้องประมาณนี้ครับอันนี้คือปัญหาที่หลายคนถามมาแล้วสตางค์เดี๋ยวก็ไปหาคำตอบมาให้นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ใครมีคำถามอะไรเย็นนี้ 4:30 นนะครับสตางค์จะไลฟ์สดแล้วก็เปิดสายโทรศัพท์ให้โทรมาพูดคุยกันก็เจอกันได้กับช่อง satangmedia อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ